ที่ได้ พร้อมใจกันนะหวนระลึกนึกถึง พระบาทสมเด็จนะพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์ท่าน ประทับอยู่ในจิตติดอยู่ในใจของเราพระสกนิกรชาวไทย แม้ พระองค์ท่านจะได้ เสด็จ สู่สวรรคาลัยแล้วนะเป็นเวลาปีที่5นะท่าน แต่ชื่นใจอยู่อย่างหนึ่งว่าญาติโยมทั้งหลาย ผู้เป็นปวงพระสกนิกรชาวไทย ได้พร้อมใจกัน นี่ก็เชื่อซะเหลือเกินว่าถ้าหากว่าไม่ติดสถานการณ์โควิดเนี่ยนะ ก็คงจะยิ่งใหญ่นะมากกว่านี้ เอาเป็นว่าปีนี้ เราท่านทั้งหลายมองภาพว่านี่ขนาดว่าติดโควิดนะ โยมก็มากันพร้อมเพรียง นะถ้าหากว่าปีต่อๆไปนะขอให้โควิดห่างหายไปไกลเสีย เราท่านทั้งหลายก็จะได้พร้อมใจกัน น่าชื่นใจ นะเห็นท่านทั้งหลายได้มา ร่วมแสดงออกนะ ถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ที่สำคัญก็คือได้มา อุปถัมภ์บำรุงนะวัดวาพระศาสนาด้วย เรียกว่ามาวันนี้นั้นท่านทั้งหลายได้ทำคุณประโยชน์ อย่างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะวันนั้นต้องขออนุโมทนานะ อาจารย์เผ่าเกษมพร้อมด้วยครอบครัว อาจารย์สมควรอาจารย์สมหมายพร้อมด้วยครอบครัว อาจารย์ อรุณรัตน์นะคุณโยมคุณครูปราณีนะ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะ พ่อครัวแม่ครัวทั้งหลายด้วยนะขาดไม่ได้เลยทีเดียวนะต้องขออนุโมทนา ที่สำคัญวันนี้นะชื่นใจ เห็นคุณครูปานีมาด้วยนี่นานๆจะมาสักทีหนึ่ง ถ้าเมื่อก่อนน่ะก็ยังแหมเจอบ่อยนะออกบิณฑบาตเจอเรื่อย แต่ระยะหลังมาเนี่ยอ้างได้อย่างเดียวนะติดโควิด2 ปีแล้วนะไม่มาวัดพระกินีสักทีนึงแต่คุณโยมอรุณรัตน์นี่มาบ่อยนะ ปีนี้ ตั้งใจปวารณาเลยตลอดพรรษากันแล้วกัน มาถวายนะสามเณรน้อยได้ฉันภัตตาหารมื้อเพล นะโดยเฉพาะแล้วได้ฉลองศรัทธาโยมซะเต็มที่เลยทีเดียวแหละนะในทุกๆวันพระนี่ก็พรุ่งนี้วันพระอีกแล้วสิเนี่ยนะ แต่ว่ามีอยู่ วันสำคัญวันออกพรรษาวันพระใหญ่ ปีนี้นะตรงกับวันที่21 ตุลาคมเป็นวันสำคัญของวัดพระกินีนาถเหมือนกันนะ เป็นวันอายุวัฒนมงคลนะหลวงปู่เจ้าอาวาส99 ปีเต็ม วันก่อนขึ้นไป ที่กุฏิ รายงานท่านว่า คุณโยมสดแดงเอียดนะที่ปรึกษาสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ได้ ปรารภว่าจะมากราบขอพรนะในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ ท่านก็บอกว่าแม่ ปีนี้สถานการณ์บ้านเมืองก็ไม่ปกตินักนะ เกรงโรคภัยไข้เจ็บ ท่านก็บอกว่าเรารวมยอดไป100เลยดีไม่เล่าว่างั้นนะ แต่ปรากฏว่า คณะญาติโยมกันแล้วกันคณะญาติโยมหลายคน ก็คุยกันว่า ถ้าอย่างนั้นเราไม่เอาเหมือนทุกปี เอาให้แตกต่าง ก็หมายความว่าในปีนี้ไม่อาราธนาพระสงฆ์องค์เณรจากอารามอื่นๆไม่เชิญญาติโยมทางไกลเอาเฉพาะในวัดเรานี่แหละ นะอันนั้นอุบาสกอุบาสิกาวัดเราก็มาถวายมุทิตาสักการะในช่วงเช้า แล้วก็รับประทานอาหารอย่างนี้ นะเจ้าภาพอาหารที่ปรารภมายาวเนี่ยกำลังจะบอกว่าเจ้าภาพอาหารนะท่าน คุณโยมอรุณรัตน์บอกว่าหนึ่งอย่างละโยมแน่ๆว่างั้นนะ <laughs> แต่ว่า หม่อมหลวงสุพิชาทองใหญ่ก็บอกว่า โยมขอ เอาที่เขากลับบ้านได้กันละกันเป็นเจ้าภาพทอดมันปลากายไม่อั้นว่างั้นนะ แล้วก็หอยทอด อีกเจ้าหนึ่งไม่อั้นเหมือนกัน ก็พอแล้วเราก็บอกพอแล้วเท่านี้แหละไม่ต้องมากปรากฏว่าลูกๆหลานๆหลานๆหลานๆทางปากเกร็ดก็บอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวขอก๋วยเตี๋ยวปากเกร็ดบ้างก็แล้วกันสักล้านหนึ่ง ก็พอแล้ว เฉพาะเรานะ แต่ไม่เป็นไรวันนั้นโยมอาจารย์เผ่าเกษมนี่ไม่ต้องเป็นเจ้าภาพอาหารแล้ว ขอแค่มา <laughs> ขอแค่มาถวายมุทิตานะ แล้วก็รับพรที่สำคัญก็คือ จริงๆพระเดชพระคุณท่านไม่ปรารถนา แต่เนื่องด้วยว่ามีด็อกเตอร์รัชดาธนาดิเรก มากราบแล้วก็บอกว่า จะมามอบทุนการศึกษาให้กับสามเณร แล้วก็ให้กับเด็กนักเรียนที่ยากจนด้วย ก็เป็นโอกาสเดียวกันนะก็ถือโอกาสนะในคราวนี้นะวันที่ 21 ตุลานี่แหละแต่ว่าไม่ได้ยิ่งใหญ่นะโยมนะเฉพาะเล็กๆโยมคนไหนมาจะรอก็รอถ้าไม่รอก็เข้ากราบหลวงปู่เสร็จแล้วก็รับของเขาจะทำเป็นชุดไว้เลยนะ คุณโยมสุพิชาบอกว่าต้องทำเป็นชุดท่านถ้าใครอยากจะทานก็ทานด้วยก็ เป็นชุดกลับบ้านไปด้วย แต่เข้าใจว่าเขาอดจันไม่ไหวแล้วท่านถามว่าทำไมอ่ะโอ้โหหอยทอดเจ้านี้โยมได้ชิมแล้วอร่อยว่างั้นนะหอยทอดตัวใหญ่เชียวนะว่างั้นนะ เหตุที่ได้ชิมก็มาชิมที่นี่แหละวันนั้นโยมอะไรโยมพรทิพย์มาเป็นเจ้าภาพ ถวายเพลเนนนะ แล้วก็พอดีโยมมาถวายเพลด้วยก็ได้ชิม อันนั้นในวันนั้นฝากอาจารย์สมหมายเนาะ เฉพาะคนที่มาได้ประเดี๋ยวก็จะมาตำหนิเราทีหลังเฉพาะคนที่มาได้ไม่เล่าหรือเขาแล้วว่ามาไม่มาแต่ก็เชิญให้รู้ แต่ว่าฝากเป็นพิเศษนะขอ อะไรนะสภาวัฒนธรรมเขต นะสักคนหนึ่งเพราะว่าวันนั้นโยมสดแดงเอียดเขาจะมากราบหลวงปู่ด้วย แล้วก็เอาหนังสือมาให้เยอะเลย จะมามอบ ให้กับญาติโยมที่มาในวันนั้นนะ อันนั้นวันนี้นะ เห็นญาติโยมมา แสดงออกถึงความจงรักภักดี ส่วนหนึ่งก็คือท่านทั้งหลายได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะสถาบันชาติและที่สำคัญก็คือท่านได้มาอุปถัมภ์บำรุงวัดวาพระศาสนา ในนามของ คณะสงฆ์นะวัดพระกินีนาถต้องขออนุโมทนา นะท่านทั้งหลายมีกุศลศรัทธาแล้วก็ตั้งมั่น นะในความจงรักภักดีคุณงามความดีครั้งนี้ ขอบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงอภิบาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยจงทุกประการเทอญ เจริญพรเดี๋ยวตั้งใจนะกรวดน้ำรับพรเลยนะ เน้นตั้งใจอนุโมทนาโยมนะ
ด้านหน้าได้ครับ
นี่อยากจะให้นั่งตรงนี้ให้เต็ม
นั่งด้านหน้าเลยครับ
อาจารย์ เผาได้ก็ได้นั่งข้างหน้าเนี่ย สัก
ครับผมจะได้บันทึกภาพครับผม